มองทีมองที่ห่าวาโอเคแต่ว่าทางน้องเพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ่ได้อยู่บ่ได้ตัวเป็นทีทางพันของที่อ้ยเวลางานศพงานยันก็เจ้าไปปรุงวันโอ้เขาปรุงยื้อฮัทมันกับบุคคลคนไหนเนาะแล้วก็นหนึ่งมาอ่ามันเป็นมองสถานที่ตะก่าที่กี่กะมองพังศพเลยแหละประมาณร้อยศพนะ อ,อ,อู้ฝ่ยยอยกรบุอบอบยูนนแก่แนะปิดอยู่ทางเทิงน้ำนี่เนาะ<ด>ยังแปดยังปางยัง,ยงเป็นยังได้ชาที่ดินในหั่นคือจังว่าอันบอยู่ย่านบอก่านพี่่านพี่โย้ยผู้จักอยู่ว่าไหวอย,อยังระเบิ่งขาดนะฮะเพิ่นเฮดขาดนะฮะเอาไหม ป้าสามีไปทาง่ายสิไปเวียกไปงานต่อกันเด้อเดียว<ล>สิข่าวมาหาใหม่อีกทีเนาะป้าสบายดีเด้อสบายดีเด้อมาอันคอในไมอ่คขอขึ้น <laughs> อ่ะอ่ะป้าไปป้าเด้อ พี่นองง้องเลยเถอะอ้าวพี่น้องเลยเปิดจิตเปิดภาพมาตอนนี้กับผูกโอ้มาพอกันได้เนาะเข้าไปหาทั้งน้องพันกอนเป็นได้ดินดอนตอนนี้พอเชียงซื้อได้ดับบล์ยังพอคิดท,ที่มองที่ฮ่าวว่าโอเคแต่ว่าท,ทั้งน้องเพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ่ได้อยู่บ่ได้ ก็เป็นที่ทางพานันบางเนี่ยเวลางานศพงนางนยันก็เจ้าไปปงไุงบ้าอ๋ขอขับปุ่งยัฮม,มันกับบุคคนไหนเนาะแลกวก็นหนึ่งมามันเป็นมองสถา,านที่ะเกตี่กับมองพังศพด้วยเลยลโอ้โหส,สมัยสมัยสมข่อยกับ่อญยูก็แกได้ข,อดขอ่อยนแน่นนเ,าเ,าเอนาะต่างกันเนาะ เออยู่มองเงินนะตีนบงเพื่อนน้องโฉมเลยออมีแต่อันเพื่อนมีแต่อ้ายน้องมีแต่อันอ้ายสาเซ่เนี่ยเราไปนอนอยู่หันอย่างนี้แต่เจ้าของเพื่อนนั่นหันเสียชีวิตไปแล้วเสียไปแล้วมิเตว่าหา몽ไม่เงยมองที่ไปเบิ่งตอนแรกกันได้ค่ะตอนแรกอยู่นี่นี่โอ้ยู่ไ้นี่จะเชิญยางรุนแรงเลยทีนี้เชิญเลยเบิ่งนนี้คลิปคือยังว่าอ่า มันเราเห็นแล้วนี่มีผู้บวบางดีเนาะเนี่ยเบื้องเจดีย์เบื้องเั้นน่ะต้นไม้จุดจวดเดียวน่ะไหนเฮ้ยนนี้บอกเออตัว่ามันยังตัววางได้บอกโตเรด้นี่มาหาสูมาจอดรถมาเพื่อมาสอนเพื่อได้เห็นบหมอือจอดอยู่แถวนี้ได้เออจับมีดจับเงามาบุกถามเพื่อนมาสอนมันนั่นสิบเอวเหรอเห khết công khất nghĩa khất cha rồi. ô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 , này nì mịt à bị trăng gump vậy này nì. bướng nó, hào hào với bố mì kéo với baht mang phải đây. xong đa phần mạ hết cả chẳng qua cái gì thế nữa. cái băng tô bạch cốt, cái băng tô bạch cái đi nó. cái bàn này nì hào cũng bị xiềng với nhau đấy hào cả nó. nó chắc chừng đây này nó. มันบ่แม่นเรื่องที่เฮาสิอันเอาชีวิตไปเชียงนําหั่นน่ะงานนี่ก็ยังว่าที่นี่แล้วมาเจอที่เฮาก็ลบคือกันแล้วเนาะโอเคไปหาทางน้องเพนก่อนหนยเข้าไปน้ําลงนไปพี่น้องเข้ไปหาทางน้องเพิ่นก่อนเนาะอตอนนี้ก็ทักทายสดีเด้อเนาะพี่น้อง เอฟซีเบอร์จูกุซคนเนาะอบว่าิ่ในละต่างประเทศกะยินดีตอนหับกระซูช่องอะไรคือเก่าพี่น้องไงตอกตะปูใช่ตะบอ่อนี่นะได้ได้ตะบอ่บอแบอบนี้บุปไปได้ทั้งนะ่ะใส่ตะปูคักแน่ตะบอ่อนี่นะ่ะอือเอ้าให้ยังเด้องด À, nó ăn từ mưa nè Rồi Việc non đấy hả nó chẳng vàng nhiều nó À bài à, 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 đi đấy thằng đi. nó, hey, nó. À, <laughs> กินนมบ่เจ็บบ่เจ็บบ่นอนยามเมื่อคืนบ่เย็นจ่อยจ่อยบ่นี่น่ะฮะบ่เย็นอยู่บ่หนาวบ่หนาวบ่มานอนเมื่อนี้อยู่องเมื่อคืนนี่นอนอยู่พุ่นท่านได้มานอนบ่นี่น่ะโดนเออหาหาสีมาเมื่อนี้โดนเออเกรดีว่ามาแต่เมื่อคืนนี่ ใช้ฉะมานอนอย่นี่เมื่อคืนบมยังบูมีภพายโดยอืโอ้คันมีคันมีนั่นปิดอยู่ทางเทิงน้ำนี่เนาะโดยยังแปดยังต้าอย่างนีเป็นยังไงาติที่ดินนะฮั่นคือจังว่าอันบัอยู่ย่านบ่ย่านพี่ย่านพี่เออมันบเปลีนแต่ยู่เนาะ โอ้แช่คบ่เดดเดดมีมองเดดมีมองเพื่อนอยากคายอีกหรือเปดินดอนตอนเนี้ยยังบู๊ใช้่ทั้งอันผัวเจ้าเพื่อนไปใช้ไะไปไปตำข้าวไปตำข้าว เอา้าเห็นแต่ก้าวเห็นแต่ทั้งผู้หญ<ม>ิงตั้เข่าเนาะอันนี้ผู้ชายตั้เข่าไปตั้เข่าอยู่ไปตั้เข่าอยู่ฟังนั่นพุ่นบอกดยอ่าอเต่าตั้เ,เ,เข่าที่ใช้ดินที่มองเพื่อนจะกษายตอนนั้นที่ว่าชิบชิบล้านนะอยู่อยู่อยู่มองไหนดินอยู่อยู่ในอยู่ฟังนั่นบัดรชองบอ ดินต่อเพื่อนที่ว่าจะคายแรกๆนะดินอา้าดินปูเป็นดินของปูใช่ป่ะปูว่ดินขง้งหนึ่งขง้งนั้นลุงลุงลุงทั้งเพื่อนทั้งมี่ไผแน่มาแจ้งข่าวข่าวดีเจออลยรเจออยู่บ่ได้ได้จักล้านแล้ว ที่เพิ่นมาแจ้งข่าวดีห e ้องวิจารณ์วิจอโณ์เดี๋ยวจะจืดแพรแน่ที่ว่าเขามาแจ้งข่าวดียังไงแล้วก็เบาเบาบอจันบอจันบาบุญบรรพาบาบุญบรรพาดมาราคาขายวันแราคาเบาเสียงเบาเสียง เบาเบาจันจังล้านหล้านหล้านเบาเบาบุญบ้านป่าเด้สล้านสล้านเบาเชียงเลยสิล้านสิบล้านโอ้เออสิบสิบชาล้านอด้ได้เนาะอืมเบอเบอบอิ่มในบันนีเนาะ นาว่นาว่เพ <Be sorry. S 1> <bağ>. ื่อนกินเข่ากล้องนุ่มกล้องเลยบ่เข่าเข่าก็กินเข่ากล้องบ่เอาเอาเอาให้เพิ่นเอาให้เพิ่นให้เพิ่นให้เพื่อเอ้ยเนาะกลัวไปตั้มเข่าทียังขวดหน้ามันเอาตั้งไว้ไยังเกินเอาเอาไว้กินเออเป็นน้ำกิน ทีเดียวว่าไปว่าเอากันนั่นกันนี่เออเออสบายดีสบายดีได้จักเดือนเลยนะหกเดือนหกเดือนเพิ่นชื่อว่าเนี่ยได้นี่นะชื่อพลักฮะ พลักภารักซื้อภาักน้องพลักดูแบแดงมานอนนี่แล้วแบรังเนาะเห็ดแล้วแต่เฮิงนะบอกระตุกจันฮงฮะเป็นยังเห็ดแล้วแต่เฮิงนะบอกระตุกเห็ดแล้วแต่เฮิงแล้ว คอยว่าคอยว่า,าดังอยู่นะ <c oughs> ที่ที่ดินกันยังบัวท่านได้เนาะที่ดินเน,นาะนะเดี๋ยวเบิง้งแปลงไม้ไปก่อนเนาะเพราะว่ามองนั่นมันเป็นมองเพิ่อนไอยัองผีมองเพื่อนพังพังผีบอก มองหางมองใหม่มองก้อนใช่มัดหม่งนี่นี่มัดอยู่ไรอยู่นี่นี่กันเนาะญาติญานอยู่นี่กันเนาะจัคมื่อดเพื่อนชีมาหาเนาะคือว่าแล้วคือเนาะบางเื่อเพื่อนมือเพื่อนยังเพื่อนก็ไปไปแล้วเนาะ บัดเข้าหน้ากินได้ได้ใชเจ้านี่ชื่อชื่อเข่าโลกินึ้นกันบอกดูกันเท้าอยู่เทาอยู่ตางในก็เขาชื่อเขาโล่แบบน,นี้<ล>ออกมาตางในะชื่อชื่อได้แบบน,นี้เนาะแต,แต่แต่อยู่เพื่อนญาณนะ่ะเพิ่นมีเขา่าบอกเข่านะพออยู่พอกินเนาะแต่ว่าจะออกมาในนี้ก็ต้องชื่อแล้วแบบน,นี้เนาะเออ หนาวแน่นี่นะไพ่หรอมันเป็นปองยูจุไพ่ข้างล่างย่างหนาวเลยหัวไปอันตั้มเข่าทีเออไปตั้มเข่าอยู่ฝั่งนั่นพี่เอ้เอเออ๋ออ๋อ พ่อเพื่อนไปตัมข่าวเยู่เพื่อนน้องแช่เพื่นเพื่อนม่บ้านเพือนน้องแช่นี่เพื่อนน้องแชอยู่นี่เพื่อนเพื่นไปต่ํมหรือว่าเพื่อนไปซีไปซีไปซีเออไปซีก็ว่าไปซีไปตํามีล้วมองเพื่อนที่ว่าเพื่อนมีห้องชีนบ่ดอกว่าเพื่อนไปตั้มขวากันยังบ่าอยู่เอาห กินข้าวเช้าแล้วบ่เนี่ยได้ได้ได้อาหารยังกินกินกินน้ำไม้กินน้ำไม้ดูบะแรงมานอนอยู่พี่แล้วบะแรงนี่เนาะดูอ้มีไอ้นี่เลยเนาะให้ชื่อให้นี่บ้าเซียงบ้าเซียงดูโอ้สุราเซลพี่น้อง อดเอา,อ,เอ,าอ่าเบิ้งที่เบื้องทางมองเลยมันเหมาะสมกอนเนาะอ่าจังง่ายสมมติว่าแบบว่ามีอยู่บ้านคือบ้านสกีพุ่นกับิไปยูอยู่บอค่ะวพวกคือนะเมียคอยกับพวกคอยกับยูนันกับยนูนันสมมติว่าผัวไปกับไปเนาะโดย่าแบบว่ามีมองเพื่อนขาอยู่บ้านสกีด้วยว่า เทิงบ้านสกีขึ้นไปอีกไปบ่พวกก็ให้ค่อยไปค่อยไปเอาก็ไปน้ำกันแล้วกับผัวไปบ่ต้อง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 ถามผัวเนาะ,ะต้องขึ้นอยู่น้ำผัวอีกแล้วพี่น้องผัวพาไปใส่ก็ไปนะเพิ่นนะี <c oughs> ่เนาะผัวพาไปทา้งในก็ไปเนาะแต่ว่าใจดึกๆก็ยังอยู่บ้านนี่แหลนะเนาะ กบมิดนมันบูมีดินเลยมีกับมีม่องแต่ละม่องกับมันกับบาดเชียวขนาดเลยโยมันบุป็ิตะอยู่อยู่อันสกีกับมีม่องได้เพ็นอยาขายนะต่ออันดินน้องอ้อยนะไปอยู่ใกล้ประตูอาเดียบ่ เจ้าเจ้าพู่จักกับเราอยู่ปะบัวหูเบลุอาพัตูุไอ้เด้่ยพัตุเจ็ดปีอยู่อันสกี่คอยบัวหูเจ้าบัวหูใช่ไหมเนาะโดยแสดงว่าเจ้าไม่เคยเบิ่งคลิปเบิ่งยังบ่บ้าว่ไม่มีโทรศัพท์บ่มีโทรศัพท์บ่โดยเออเราอยากโทร เขา,า,าคิดถึงแม่ละเขาจะโทรแม่เกาหมอืมฉมุดว่าคิดฮอดแม่ในการต้องไปหายืมโทรศัพท์โทรได้หน่เนาะบอกว่าไม่ไพ่หนมีไพ่เลย,ย,ยคันคิดฮอดก็มีแต่สมุดว่ามีเบียกมีงานอยากโทรหาแม่หายัางก็ต้องอย่างเมื่อบอกขี่รถเมื่อบอกปีนผูปน้ปีนพาไปเพื่อน้นิเนาะโดยเออถือกับบอมึอ้เลยยู่บ้านเจ้าอยู่บ้าน,เจ,าานเจ้าเองมันมีสัญญาณอยู่บ่ บูมี่บูมี่ฉันยาเลยชิโทรกันได้ได้ฉับหน่้ค่ะกระโทรกับขึ้นพูดข้นพูดไปอีกเออมีเจ้ากับบูมี่ข้างผัวเจ้ากับบูมีเนาะโทรเดียวเธอับหนเนาะ้ มีขีดหอดแม่ก็เนีอยไอ,ยอยขี่รถเมื่อเยี่ยมเมื่อยามเมาแล้วเนาะปีนผู้ไปแล้วพี่น้องทางเนี่ยขอเห็นเบาเชียงไปครับน้องชอนตอนนั้นนะป้าทุกน้กก <laughs> องฉอนตกคลองเลยเ <laughs> จา้จาเจ้าเคยมีอยู่บ่าหรือว่าเจ้าบ่มีเลยโทรฉับ ะกี้มีอยู่บ่บ่ครับบ่มีบ่เคยมีเลยบ่ามาได้สิเล่นเป็นอยู่บ่ันเนาะคเบิ่งโทรศัพท์หมู่คอยแต่คอยจะเบิ่งโทรศัพท์หมู่เจ้าโยคอยก็บ่มี บ่ไผอย่างนี้อ่ะอันโอยู่อือ่จมอยู่เพดียแล้วบันนี้เนาะเอ้าบัดอันบ่มีโทรศัพท์ตะกี้ไอ้ฮู้จักกับผัวผู้ฮู้จักกันแนวได๋ชะผัวไปเล่นผัวจะไปเล่นอยู่โผ้ บัวหาก,ก็ไปชื่อมูไปชื่อมูมาเห็นคอยก็ไป,ยไปเล่นเออไปเด็ดยางมื่อคืนนี่บ่นป้าทุกอยเบิ่งทางโดนยิ่งมาโหดแท้เออโอ้เราก็ถือว่าปรธรรมดาร้อยดีนนเนาะขับรถอ๋อทุกขับรถยางมื่อคืนขนาดยางมเวนนี่ยังสิบลรอดเลย นั่งกขึ้นไปเรียน้าไปช่วงหน้าพนนี่นะโอ้โหห่าัวน้ำนะโอ้ยประตูพนนี่ก็นนาะบิ้ลได้่าวช่างกระเอ้นกระเช้า สังคสีที่มุงเอามาปิดมืี้เนาะซื้อไว้สังคสีซื้อเลยเดี๋ยวเฮ็ดฮอดไอ้เพิงฟ้าขาดมุ่นหมดแล้วเนาะโถใครจะไปมาเฮ็ดช่ยกระตูกนี่เอ๊จังเฮ็ดเอ็งพวผัวจะเฮ็ดเองลงอือก็ก็เฮ็ดเองเนาะเฮ็ดคนเดียวเฮ็ดคนเดียวได้บ่ ไม่นี่ก็ไปซับมาเห็ดเองด้วยนี่เนาะขึ้นได้ก็ขอให้ได้ไปไว้เนาะเรื่องที่ทางเ,เพราะว่าอยู่นี่มันก็บมันแบบมันอยู่ซอกดิโพะอยู่ซอกดีโพะพี่ลองไงอยู่ว่าอย่าง่ายก็อยู่ในขันน้องนี่เนาะ ฟุกดินอยู่ในขั้นฟูกเพื่อนอยู่ในขั้นนองพี่น้องครับอันโมเมนเป็นที่นะแจ้งแรกแขันชีอันทมนองนี่ทมนองกนจ่กจ้งจะดินไม,ม่ใช่ทมเนาะโมีดินทัดมาทมพี่น้องครับอืม Phần chim khẩu bờ yang phân chim nông bờ yang bờ cái thai trừ của anh bờ bờ nương hay bờ xí bờ xí bờ xí bờ ใหญ่ไวเธอได้เด็กน้อยกินนมดลยแต่คือตะกี้นี่คือคาดนมแล้วก็ให้อยายดูหน่อยนนี่เพื่ได้ไปหาเงินหายค้ำทั้งไหนแล้วเนาะติ๊กี้ผ้ากันเ็ดเบี้ยเ็ด<ๆ>งานยังเสียสิจ้า<ๆ>ก็ มีแต่ให้มีแต่ให้โดนเรื่องเงินกับบุญเงินติดโตเดี๋ยวนี้มีมีอยู่จะควันเงินติดโตในกระโตในกระเป๋าย่อดเดือนไม่เอาไม่หมูมีเลยสมมติว่าอยากซื้อเกลือปลาเด็กพริกนัวได้หรืเปล่าไม่ใช่ใช่เอาไปขายปีไปขายปี ไปคอปีไปไปไปคอเพื่อนแล้วเอาไปขายต่ออีกตีถ่ายกับ่ไปคอเพื่อนแล้วเอาไปขายต่ออีกเนาะโอ้คักไอ้เจ้าเนี่ยเยอะ กินขนมมยา,นายังรับบอลนี่ด้วยว่ายังเจ้าให้เพื่อนกินนะบอสเพื่นมีพันเราใหยเขาจะกินเป็นขนมมายังก็ให้เพื่อนกินนะบอขนมเบาเบาเบาเพิ่งชื่อม,า,มา,บบา,าให้บอแบบว่าเจ้าให้เพื่อนกินนะบอสอะพูดพูดน,นิดหน่อยนี่นะด้วยว่ายังให้กินแต่เขากับนมมั้ยเชื่อ กับนมนี่หมออันให้อันให้ค่อยก็ขันให้เลียวก็เอาขนมให้กินดูขันเราบ่ให้เราบ่ไปกินอ่าเด้อเชเด้อไอเดียวพทง่ายเอาเงินให้ไว้ซื้อเกลือปลาเด็กไปนวดเด้อด้วยอือผูจักอยู่ว่าไหวยังเบิ่งขาดนะฮะเพิ่นเ็ดขาดนะฮะเอาไหม ป้าสามีไปทางง่ายสิไปเวียกไปงานต่อกันเด้อเดียว<ล>อาิเข่ามาหาไม่อีกที่เนาะป้าสบายดีเด้อสบายดีเด้อมาอันคอในไมอ่ขคอคืนอ่าอ่าป้าไปป้าเด้อเด้อ,อ,อไปเล้ออ่าท้อ,อ โอ้เราเห็ดยังเราเห็ดตัต้งนั่งบ่ฮะตั้งนั่งบ่โอ้ยโอ้เราก็สร้างเห็ดเ,าเ,าเ,าเนาะออ่าเห็ดมองนั่งพี่น้องเอ้าโอเคสหรับพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ทางบลายก็นแได้ขอจบคลิปปิดคลิปลงไปเพียงสำนึกกันเดอ้อพี่น้องเดอ้อขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเอฟซี เบิร์ตจุกูสุคน,นที่เข้ามาที่ตามแล้วครับสม้มตั้งซองบอะไล่เนาะสำหรับคลิปนี้ลำลาดเด้อพี่น้องเด้อสบายดีไปพี่น้องชอบกระแตกเบ่์ไเลยเนาะมันหนาวพี่น้องเลย